ผมอยากคุยกับเด็กที่น่าจะมีวิทยายุทธสูงครับแต่หัวพี่แกเกรียนได้ใจจริงๆทำไมหัวเราถึงเกรียนกว่าชาวบ้านเขา
ผมเฟี้ยวครับ
โตครับสมมุติว่าตอนนี้เรามีแฟนอยู่คนหนึ่งน่ารักมากเลยนะ แล้วในเวลาเดียวกันครับ ริชาร์ดเข้ามาเป็นมือที่สาม โตจะเอาไงครับเราจะ สู้ต่อไปเพื่อมะเหมียวหรือเราจะถอนใจครับ
ผมถอนใจตั้งแต่แรกแล้วครับ
<laughs> คิดสักนิดหนึ่งคิดสักนิดหนึ่งแล้วค่อยตอบโตเอาไงครับถอนใจหรือว่าสู้ครับ
ถอนครับ
สมมุติว่าเรามีหนุ่มคนหนึ่งเรารักมากเลยชอบมาก
ของหนูต้องคีย์วงชายนี่เท่านั้นค่ะพี่
ต้องใครนะ
คีย์วงชายนี่ค่ะ
สมมุติว่าเราเป็นแฟนกับคีวงชายนี่ จินตนาการ
ไม่ต้องจินตนาการค่ะคิดออกตลอดเวลา
โอ้ย แล้วอยู่ๆมีสาวคนหนึ่งสวยน่ารักมากเลยพยายามจะปาดหน้าเค้กหนู
สกัดดาวรุ่งหนู
หนูจะ
ไม่มีคำว่าถอยสำหรับหนูค่ะ
โอ้โห แล้วหนูจะมีวิธีการสู้ยังไงบ้าง
ก็คงต้องเคลียร์แต่ว่า เรารักเขาเรารักคีคีก็รักเราเราก็จบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ซันนี่ครับ ทุกวันนี้status ใน Facebook เราเป็นไง โสด in a relationship complicate.
โสด
โสดอยู่ใช่ไหมคะชอบคนสไตล์ไหนสเปคแบบไหน
สูงขาวขาว
ขาวขาว
<laughs>
โอบหน่อยแสดงความแสดงความรักหน่อยแสดงความรักโอ้ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันมี สาวอีกคนหนึ่งพยายามมาแย่งชิงเข้าไป เราแอปแอปเป็นเพื่อนสาวดิแอปเป็นเพื่อนสาว เราเจอคู่แข่งหน้าตาดีแบบนี้หนูจะสู้หรือหนูจะถอย
ก็ถ้าสู้แล้วไม่ไหวก็ถอยดีกว่า
อ๋อเราสู้ก่อนเหรอ เรามีเทคนิคในการสู้ยังไง
คงใช้ความรักอะ
ใช้อะไรนะ
ความรัก
ความรักเข้าสู้
อ่า
ลองมองหน้าเขาแล้วบอกรักสินิดนึงมันเป็นละครตอนนี้ผู้จัดช่องสามกำลังดู โอ้ยมือสั่นมือสั่น คุณทำได้คุณทำได้พี่ภูมิใจในตัวเรา
รักคืออะไร รักคืออะไร